เฮนริกลาสันนะครับศูนย์หน้าชาวสวีเดนรายนี้บอกได้เลยว่าผมอยากทำทีมที่มีพี่เขามายาวนานนะฮะแต่ว่าทำบาซ่าก็ไม่เคยเข้ามือนะจะไปทำแมนยูในเกมมันก็เอาจริงไม่ค่อยตอบโจทย์ชีวิตผมเท่าไหร่จะไปทำเซลติกมันก็คงไม่ไหวแล้วถามว่าจะทำทีมอะไรดีให้ได้เล่นลาซันตัวนี้สุดท้ายแล้วไปลงตัวที่ฟูลCUนั่นเองนะครับผม เนี่ยง่ายดีเอาจริงฟูลทีมCU เนี่ยเป็นทีมที่สามารถทำได้โดยไร้ขีดจำกัดนะผมบอกได้เลยนะว่ามันมีนักเตะตัวเทพเทพเถื่อนเถื่อนแทบทุกตัวในเกมเลยนะเอาจริงโรนลโดเมสซี่นี่ยืนหนึ่งมาเลยจะไปเล่นซีดานก็มีชไนเดอร์ก็มาโยกไปซัวเรสก็มีตอเรสก็เทพมีขายด้วยเอาไม่มีแล้วเมื่อกี้มีขายมีคนดึงไปแล้วกองหลังก็แน่นนะครับเนี่ยมาดีนี่กองหน้าก็เร็วเชฟเยนโก้หรือจะไปเฟอร์ดินานด์หรือไปหลุยฟิโก้วินิซิอุสก็มาคือมีทุกตัวที่มีในเกมผมบอกเลยนะครับอะไรเขาจำกัดแบบสุดๆนะครับคนหลุงคนลิดอะไรอย่างงี้นะอองลงอองลีมีเงินแค่ไหนก็ใส่เข้าไปให้มันสุดๆนะครับวาลานี่ยังเปิดได้ไหมไม่มีเลยนะดูดิก้งดีเกอร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าฟูซียูนี่ยาวๆนะครับอีกหน่อยน่าจะมีขายกันให้พืบแหละผมบอกเลยว่าอนาคตไกลใส่ใจผู้บริโภคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใส่เลยฟูซียูจังหวะนี้เจมเก่งไหมดูเวลน้องยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเวลหนึ่งเนี่ยเพิ่งซื้อมาเลยนะใช้เงินก็ไม่มากไม่มายนะ โอสกัสนี่ก็พลังทองทั้งแถบนะครับ เล่นจริงก็ผิวคล่องเร็วยิงคมชไนเดอร์นี่ก็รู้สึกได้เลยนะว่าอันนี้ยังไม่ได้อัพพลังฝึกฝนนะแต่ผมบอกได้เลยว่าลูกปั่นเฉียบคมกว่าปี24ฮีโร่พอสมควรนะครับโกนี่ไม่เป็นไรหรอกเอาให้มัน FP พอก็พอนะครับเพราะว่าฟูล10ตัวมันก็เพียงพอแล้วอันนี้คือ FP มันก็ค่อนข้างเยอะหลายตัวแล้วนะเอาจริงยังเหลืออยู่พอสมควรนะครับสามารถอัพตัวเทพๆยัดเข้ามาได้อีกพอสมควรล่ะลูดิเกอร์เนี่ย FP 26 เองนะเอามาแทนสโตนนี่ลด FP ได้อีกและในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับแว่นวากูของออฟตันที่เปิดพีมาแล้วถึง2รอบแต่ก็หมดเร็วตลอดแต่ข่าวดีคือตอนนี้เขาเปิดพีใหม่อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะใครสนใจก็อย่าลืมรีบไปพีนะฮะแว่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วน่ารักแก้มชมพูเหมือนน้องอาเนียนะฮะเพราะว่ามี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียไม่ว่าจะเป็นกิฟของน้องอาเนียและก็ขาแว่นที่มีลายชุดของน้องอาเนียสวยมากๆเนี่ยโคตรสวยโคตรน่ารักอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดFIFA WaTaFakเพื่อรับส่วนลด100เจออย่างบ่อยยังไม่หมดกันอีกเหรอพี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะ ไอคอนบวก 8
เกมเริ่ม คาเซเรส
<laughs> บอลอยู่ในตีนกูแท้ๆมึงเตะเคลียร์ได้ไงวะ
กุนโดกัน ได้โอกาส เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
เอาแล้วชไนเดอร์โมง
เยี่ยมครับ
โอ้โห กัดฉีกมาเปิดให้ชไนเดอร์เฉย
เหมือนเป็นการส่งบอลข้ามเส้นตาข่าย
มันกลับมาโมงได้แล้วเหรอ
ประตูขึ้นนำ 1-0
2-3 วันก่อนผมเล่นมันโมงไม่ได้เลยนะ
เพื่อหาช่องว่าง
เฟเรนซ์ ปุสกัส
แล้ววิมา เฮนลิก
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เฮนลิกเฮนลิก และเฮนลิกโอ้เฮ้ยเป็นไง
ลาสัน ทำประตูได้
ยิงธรรมดาโลกไม่จำเนี่ย โกขยับบางมุมไง
ตรงไหนที่โล่งแล้วก็ง่าย
พี่ก็หลอกล่อด้วยท่าไมโลไปที
ผู้รักษาประตูไม่อยู่เฝ้าเสาแบบนี้ก็ไม่มีเหลือแล้วครับ
ทีมหนึ่งสีหน้า
อย่ามาหาแบบ
ส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีนะครับ
ปิดมุมลาสั้น ลาสั้นคือประสบการณ์สูงนะ จอมเก่าและจอมเก่า
เป็นลูกยิงที่
แล้วโดนมั้ง
เป็นประตูพวกเขากลับมาแล้ว
โอ้โห เร็วอะ
โอกาสได้บอลในกรอบ
เร็วแต่เปิดไม่เท่าไหร่ โอ้โหฟาว
เป็นใบเหลือง
โดนจอห์นสตอร์
คามาวินก้า ลาเซน
ลาสั้นโอ้โหมาว่ะโอ้ลาสั้นไอ้เหี้ยเอ้ยมันทำไมมันให้ไม่ดีหรือว่ายังไงวะนะ
ผู้รักษาประตู
หรือมันวิ่งไม่ดีวะ โอ้เมื่อกี้คือแบบ โดนชนแล้วนะเฮ้ยไม่ล้ำหน้า
โรนัลโด
อ่ะแล้วยังไง เอ้ยลีลาลีลา
เก็บได้
ยิงดีๆโลกไม่จำ ไปไหนดึงไหมไม่ดึง
โรนัลโด
ดึงไหมเฮ้ยแทงมาอย่างนี้
พาบอลบุกขึ้นหน้า โอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ยสโตนนะสโตนนะ
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
สโตนสัมผัสโดน ปั๊บ
ทำประตูได้
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะไล่มาแล้ว
แฟนๆอยากเห็นการผ่านบอลที่เป็นระบบสวยงามแบบนี้แหละครับ
เป็นบอลที่ดูเหนียวแน่นดีจริงๆนะครับ
แล้ววิมา
คือทีม
ต้องทำประตูให้ได้ ทำประตูได้
น้อง
ที่จานชอบพูดว่าไปลงอ่างในคลิปนี่เรื่องจริงหรือแค่มุกครับ
มันเรื่องเมื่อนานมาแล้วครับเรื่องสมัยก่อนแล้วไปตอนนี้กูก็โดนเมียกระทืบมันก็แล้วแต่ช่วงชีวิตอ่ะน้องเอ้ยช่วงไหนแบบไม่มีเมียก็ไปช่วงไหนมีเมียก็หยุด มันก็มีหลายช่วงชีวิตก็พี่ทำช่องมาในกี่ปีแล้วเนี่ยกูว่าผ่านชีวิตมามากมายนะช่วงไหนพี่เบาพี่ก็เบาหลังๆมาก็เบื่อเหมือนกันไปอ่ะน้องเจอมาหมดทุกรูปแบบแล้วจริงผมดูตอน13ตอนนี้ 23
จานครับไปเที่ยวคริสตัลคลับกับผมหน่อย
เลี้ยงไหมอ่ะพี่ว่าปีไหนดี ไม่ CU ก็ GRU อะไรถ้าเกิดเอานะสักบวก5บวก1ก็พอแล้วไอ้บวก1ก็เก่งแล้ว
ท้ายก็อย่างที่ภาพช้าจะได้เห็นกัน มันเป็นการล้ำจริงๆครับ โยฮันครัฟ เฟเรนซ์ ปุสกัส
เท้าซ้าย
เฉียบขาด
บอกแล้วว่าเท้าซ้ายยิงๆไปเถอะ เนี่ย เป็นไง
เขาซัดเข้ามุมบนอย่างสวยงาม
เวอร์ อย่างเวอร์
หมดสิทธิ์รับครับแบบนี้ผู้รักษาประตูไม่มีทางป้องกันได้เลย
น้องเอ้ย พลังทองทั้งแถบอะไม่เวอร์ได้ไง
ประตูขึ้นนำ 1-0
เท้าซ้ายยิงๆไป ไอ้เหี้ย อยากเล่นลาสั้นแท้ๆลาสั้นไม่เอางานเอางาน
คาบี้เอนันเดส
ผู้รักษาประตูมาคว้าบอลไม่ยาก
เอาการ ลาสั้นไม่เอาการเอางาน แล้วลาสั้นเฮ้ยโอ้โห เบียดจังหวะสุดท้าย
เขากำลังทุ่ม
กำลังจะเซงแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยตรงกลาง
โอ้โหยิงลูกนี้
โอ้โหโดนอยู่ดี
ไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลอง
การไอคอนเช่าอยู่ในกิจกรรม7 ปีครับ
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
ล็อกอินครบ7 วันครับลองกดเข้าไปดูนะ
ดูเหมือนเขาจะมาถูกที่ถูกเวลาอีกครั้งแล้วนะครับเป็นอีกลูกที่เขาช่วยสโมสรได้อีกแล้ว โอ้โหไม่รู้แม่นยำอะไรขนาดนั้นนะครับบอลเสียบใต้คานเข้าไปเลย เฟเรนปุสกัส
โอ้
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
อ๋อพุทกัด เอาพุทกัด
เป็นลูก
เอาพุทกัดเอา
ทำประตูได้ เป็น 2 สกัดที่ทำได้ดีมากๆตีไข่แตกไล่มา 2-1
เลือกมุมเลยจะมุมเสาแรกหรือมุมเสาสอง มุมไหนก็เข้าเหมือนกันหมดอะยิงๆเลย ตีนซ้ายอะ เฟกช็อตธรรมดาไม่ติดเฉย
ยูฮันครับ
โอ้โหดูดิแม่งเบียดไม่เข้าเลยครับ
ยัดเข้าไปได้เลย
อย่างเวอร์ แล้วพี่มา แล้วพูดกัดไง
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ยิงได้เฉียบขาดยิงดีมากยิงได้ดี
โอ้โห โลจอดซะหน่อย
ลาเซนเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
ฟาดไปที
เวลาที่ทดเข้ามาเหลือแค่2 นาทีเท่านั้น
ลาเซน
โอ้นี่เดียว
ยูฮันครับ
โอ้ยมันวิ่งแซงได้ไง
โอ้โหยิงลูกนี้
โอ้อย่างเวอร์ไอ้เฮ้ย
นี่คือประตูตีเสมอ
บังบอลแล้วอ่ะมันแซงได้ไงวะ
ดูคลาสอย่างนี้
ปกติมันไม่แซงนะมันแซง
ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับ
ไม่ได้นะมันกดอะไรวะ
ครึ่งแรก
ปกติเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยกดบังบอลแล้วจบแล้ว
กรรมการให้
เบียดสู้ไม่ได้เลย
เป็นการเล่นที่ดีมาก
โรนัลโด
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
โอ้ยดูดิ
กุนโดกัน คามาวินกา
แล้วพี่แทง
โอ้เขาผ่านไปแล้วเป็นลูกยิงที่
โอ้โห จะเอียงยิงนะเนี่ยทำไมไม่เอียงให้วะ น้องกูงงมาก กูใส่ตรงนี้แหละ
แล้ว
ไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ปะ ติดอยู่
ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี โอกาสมาถึงแล้ว
พุสกัดอีกลูกไปจบ
ลูกแฮตทริกที่เขาจะไม่มีวันลืม
กุนโดกัน ลาเซน
แล้วมีมาอีกลูก
ลูกนี้ได้
มันไม่ไปว่ะ
หยุดดีมากหยุดได้ดี
นี่มันรู้เยอะไอ้นี่ เนี่ยมันต้องอย่างนี้
เอนันเดส
มันต้องอย่างนี้ ถ้าโดยปกติแล้วอะ
ไนเดอร์ กุนโดกัน
แล้วไม่ล้ำว่ะ ลาสั้นพี่ ลาสั้นพี่ เอาแล้วมางง โอ้โห ไอ้ได้อยู่ โอ้
โยฮันครับ
แทงอย่างนี้เสร็จเลย หรือเจม <laughs> ขึ้นสู่แจ็ตไป
มิลเนอร์
ทำทางได้เยี่ยม
พุทกัด แล้วเอาไม่ลงไงแล้วเอาไม่ลงไง แล้วเอาไม่ลงไง แล้วเอาไม่ลงแบบนี้โอ้โห
ประตูได้
ไอ้หนู เอาพุทกัดที่ไม่ลงอะดิ
บางครั้งก็ ทางที่แย่สำหรับ
ยังไงเถื่อนไหมพุทกัดแม่งเถื่อนจัดชไนเดอร์เป็นไงชไนเดอร์โอเคครับหลังๆแม่งชไนเดอร์ปั่นไม่ได้โกงเหมือนแต่ก่อนแล้วพี่บ้านนะมัน nerf แล้วมัน nerf พี่แบบเฉิดฉายเกินไงลูกรักจัดแล้วพุทกัดยิงสี่อะแล้วให้โอ้โหไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เมื่อกี้ให้หลุดแล้วนะไม่กล้าให้ แล้วชไนเดอร์ขอชไนเดอร์ ชไนเดอร์ ชไนเดอร์โอ้โหเสาวะน้อง nerf ชไนเดอร์จัด
เอาละครับในช่วงท้าย
มัน nerf ชไนเดอร์ไปแล้วอะน้องชไนเดอร์ยิงชนเสาเป็นไปได้ยังไง impossible มากจารย์ใช้พุทกัดยิงขวาให้ดูหน่อยเมื่อกี้ยิงไปแล้วไงขวายิงออกข้างไปเลยวิกตอร์โยเคเลส24 UCL ของดีต้องลองมันช้าเคยเล่นแล้วหน้าเป้ามิลานหน้าเป้ามิลานก็เลือกเอานะตอนเลสเชฟเชนโก้ R9 กุลิตอีกตัวนะครับหน้าเป้าตึงๆตรงนะ อันนี้มันเอาพี่จัด มันเอาพี่จัดโอ้
ปัดออกไปได้
โอ้ย เปิดสูตรนะเนี่ย
ลงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
เห็นไหม ลูกแบบลอยมาอย่างนี้ มันเปิดยังไงวะ แบบเมื่อกี้ดูนะดูมันเปิดนะ
ได้ครอสแล้ว
เฮ้ยมีเปิดหลายแบบ
นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอ ก่อน
เปิดแน่นอน
ไม่ต้องสงสัยได้ว่าเป็น
โอ้ยฟาวเหรอไอ้เหี้ยจอห์นบาร์แม่งวิ่งมาชนผม ผมเสียฟาว กูยังไม่ได้กดเบียดเลยจอห์นบาร์แม่งวิ่งมาชนกูแท้ๆ
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
แม่งเปิดแล้ว
ทำท่าจะเปิดบอล
คามาวินกา
ไปดิ ไม่จ่ายแล้ว ตัวนี้ดีกว่า โหปาก
เขากำลังมองหากองเชียร์
ผมคล่องแคล่ว เฮ้ยอะไรน้อง
มันอันตรายหรือว่าใครจะได้เข้าบอลก่อน
โอ้โหไม่ได้โอ้โหคามินก้าไม่วิ่งมาเอา ผมนึกว่าคามินก้าได้ละ
พวกเขาจะป้องกันได้ดีแล้วก็ทั้งทีมได้ครอง
โอ้โหจ่ายคืนให้เขา
เจอราร์ด
อะไร
ได้โอกาส
ผมก็เลยซัด ไม่ฮะ
จบครึ่งแรก
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นเหลืองไม่ใช่เหรอ
1-0
มันไม่ได้ฟาวในจุดโทษเหรอวะ
เราพร้อมแล้วที่ ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาพื้นที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
ดูดิแม่งเบียดไม่ขึ้นอันนี้เลย
ไนเดอร์ ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
คือเบียดอะไม่ขึ้นฟาวอะไรเลยไหมแม่งเบียดแบบไม่โดนบอลเลย คือมันมีแต่คนเล่นแบบเบียดอย่างเงี้ยแล้วก็เกมลุกก็เนี่ยเปิดโมงเอา
มีโอกาสเปิดบอล
<laughs> เกมเหี้ยเนี่ย
ยิงได้ดี
แม่ง เล่นเกมรับอย่างเดียว
เหมือนจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
เฟเรนซ์ ปุสกัส
ได้ยิง
โอ้โหไม่หายวะ
ปัดออกไปได้
เปิดโมงอย่างเดียวนะเอาจริง แล้วก็เล่นเกมรับแบบแน่นๆเบียดแบบเบียดยังไงก็ไม่ฟาว ดูดิ โอ้ถ้าไม่ใช่ปูการนี่ไม่เหลือเนี่ย ดูดิ ปูการพี่แบบตึงโคตรอ่ะ
ระยะนั้นไม่สามารถยิงประตูได้
แม่งส่งผมกดส่งไปตั้งแต่ในเขตโทษแล้วไง
ลาเซน
จานลองเล่นเจ
เฟเรนซ์ปุสกัส
ลันสแตรม LE ให้ดูหน่อยครับ ผมว่ารูปร่างกับพลังน่าใช้ดีแต่ไม่เห็นคนใช้เลย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว นี่คือประตูตีเสมอ
ไอตัวนั้นเหรอที่บอกเหรอ ได้ครับเดี๋ยวซื้อมาลอง
ไม่ต้องยิงอัดเลยครับแค่ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
ต้องเป็น
เพื่อน
ยิงไหม
เขากำลังมองหากองเชียร์
กูจิ้มไม่ฟาว ฟาวอ่ะเนี่ย แล้วกูโอ้โหกูจะสวนแล้วกูฟาว
โอกาสจาก
เฮ้ยชีวิต
เขากำลังจะ
โอ้โห
ฟรีคิกที่สุดยอดผู้รักษาประตูหมดโอกาสเลยครับ
เข้า
ฟรีคิกที่ทรงพลังและเฉียบขาดอีกแล้วครับ
กระโดดแล้วนะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้จากสนามซ้อมนะครับความพยายามฝึกฝนได้ตอบแทนเขาแล้ว
ยังเข้าเลย
ไล่ตามมา 2-1
มันจะ
เป็นการเล่นที่ดีมาก
จุดโทษโอเค
จุดโทษมาช้ามาก
ปุสกัส ไม่เข้าทำไงวะเนี่ย เฮ้ยเกลือ
โทษเข้าไปแล้วครับ โอกาสได้บอลในกรอบ ได้ฉีกขาด
โอ้โหจะซัดเสาแรกถ้าเสาสองนี่หายแล้วเนี่ยปุสกัสรู้เนี่ย
No.
ปุสกัสนี่แม่ง อย่างคล่องอ่ะ ลิเจมโชว์เปิด
เอร์นันเดส
แล้วโอ้โหนึกว่าหายไม่หายวะ
แต่ก็ข้ามคาน
เฮ้ยเปิดแม่นเดี๋ยวนั้นลิเจมไอตัวเนี้ย
ราฟาเอล เลอา
ความเร็วความคล่องตัวเฮ้ยเปิดเหรอ
เข้าไปลุ้นแล้วครับ
หรออุ้ย
ลูกนี้
มงสกัดไปโดนจิโก้ตั้งให้จิโก้ยิงเฉย
ประตูยอดเยี่ยม ผู้ตัดสินให้
แข็งดีครับแต่มันจะช้าๆหน่อย มันต้องคนเล่นจริงๆ แต่พี่ให้
ลาเซน โอกาสมาถึงแล้ว
แล้วพี่หัก
เสมอกันอยู่
มันก็คมอยู่ลาสั้นอ่ะหาช่องหาอะไร
สกอร์ที่เท่ากัน
เห็นไหม
โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
ถ้าชอบแบบหาช่อง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าตู้ตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
เร็วๆหน่อย มีความคล่องได้อะไรเงี้ย
เป็นประตูตีเสมอ 1-1
ยิงก็ มีความคม มันต่องตีนไหมแล้วก็ให้เพื่อนได้อย่างนี้ แล้วมา
ได้โอกาสแล้ว
แล้วยิงขวาโชว์ไปที
ทำประตูได้อีกครั้ง
ปุกัส มาปรามาสปุกัสยิงขวาแบบว่าอ่อนด้อย
พวกเขามีความสุขแล้วครับเมื่อทำสกอร์ได้ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้
มีก็โชว์
ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากเสียแล้วครับ
ว่าปุกัสลูกรักพี่ได้ไง
ใครจบครึ่งแบบนี้
โอ้ยโดนว่ะ
โอกาสเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ทำประตูได้นั่นคือการตีเสมอและผู้เล่นที่จ่ายบอลยอดเยี่ยมเกมนี้เข้าทางเขาเลย
จารว่าเกมนี้ไม่ต้องเติมได้ไหมครับ
ได้ครับถ้าเล่นเก่งไม่ต้องเติมเยอะหรอก ไม่เติมเลยมันก็ไม่สนุกนะ มันก็เติมนิดนึงครับ ลาสั้น ลาสั้น
ได้โอกาสแล้ว
ลาสั้นไปทีดิก็โหดอยู่ ลาสั้นก็โหดอยู่
ประตูที่ทำได้ดีมากๆ
ซื้อดีไหมก็คิดเองมันก็แพงของมันอยู่
เป็นประตู
ราคานี้
มาที่ 3-2
แต่ได้ stat อย่างนี้ก็โอเค ความคมนี่ถือว่ามานะ ความคมนี่ได้เลยครับยิงได้ทุกรูปแบบ
เวเนอร์
เหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหลังโอ้โหมันถึงกับต้องเก็บไปดูเลย
ลาเซน
แล้วผู้ตัดสินจะทำอะไร
เก่งกลัวลาสั้นเกินอ่ะ
กุนโดกัน
เอ้ยเบียดเกิน
ลาเซน
ลาสั้นไปที ลาสั้นไปที ลาสั้นไปที
ไม่ครองบอล
แล้วยิงอีกรอบอ่ะโอ้โหน้องเอ้ย
ลูกแฮตทริกซึ่งเขาจะไม่มีวันลืม
พี่ขอโทษทีว่ะที่บอกว่าลาสั้นแบกไม่ได้
มีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
โอ้กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้
เนี่ยพอพุทธกัสแบบว่าโดนจับทางอะลาสั้นก็มาเฉย
ควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
สกอร์ตอนนี้มาอยู่ที่
ความคมเห็นไหมยิงเสาแรก
อยากดูฟอร์มสไนเดอร์ครับ
โอ้มอมสไนเดอร์แม่งปั่นชนเสาไปหลายทีแล้วสไนเดอร์โดน nerf ครับ GM แบบว่าหมั่นไส้ แบบว่าพี่ โชว์ความเทพเกิน
ลาเซน
เข้าบอลแม่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
พี่โชว์ความเทพจะจัด คือแบบว่า
เชฟเชนโก
ปั่นยังไงก็เข้าไงกูโดนแก
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
แล้วพี่มา
ผู้รักษาประตูมาคว้าบอลไม่ยาก
เฮ้ย โอ้ยโอ้โห
บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่าง
ทำร้ายเกิน คือลาซ่าจะ assist อยู่แล้วอ่ะ
นี้โดนเหลืองแล้วครับ
คือเล่นแบบไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยนี่น้ำใจหรือน้ำจิ้ม
คามาวินก้า
น้ำจิ้มไก่หรือเปล่า
เข้าปะทะได้ดีมาก
เฮ้ยโดนแย่ง กูใส่ที
เป็นการแจกใบ
กองหลังก็ขยับได้ทันอยู่ดี
พุดกัดป่ะ พุดกัดป่ะเฮ้ยน้อง
โอกาสมาถึงแล้ว
พุดกัดไปทีโอ้โหไม่ได้
หมดแล้ว
มันก็จะโชว์โลช็อตอ่ะ โอ้ยเปิดทัดโอ้เร็วเกินเร็วเกิน ไม่เบียดเข้ากูเบียดเอง
สไนเดอร์
คุณโดกัน
เข้าสู่ช่วง 4 นาทีสุดท้ายของเกม
ชัยเดอร์ให้ โอ้โหดูดิ ดูดิ
โอ้ฟาว
ดูพี่เขาแบบโมโหโกธาอะไรมาจากไหนเนี่ย
จะได้ใบเหลืองที่ 2หรือไม่
ถามแค่นี้
เล่นแบบนี้ผู้ตัดสินก็
ฮะ ลาสั้นไปยืมตังเนต้าแล้วไม่คืนหรือเปล่า
สกัดที่ค่อนข้างอันตรายเลยครับ
ก็ไม่ ลาสั้นก็รวยของมันอยู่
แม้ว่าจะปะทะมาจากด้านข้าง
แล้วมาเบียดกันขนาดนี้ แล้วมาเบียดกันขนาดนี้ แล้วพี่ก็ต้องชนะเดอร์โชว์ฟอร์มไปที
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ลูกหลานของพี่อ่ะ มันก็ปั่นโหดของมันอยู่
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแล้วครับเนียบมากๆเลย
อันนี้เขาเรียกว่าท่าไม้ตายก้นหีบนะครับ เก็บไว้ ปิดบัญชี
ขยับมาแล้วครับที่ 5-2
เวลาเจาะไม่เข้าก็ใช้งานไปใช้งานใช้การได้เยอะ
ได้แบบแม่นยำ เป็นเกมที่